ค่ะ
ดิฉันนางสาวนภัสสรกันเกตนะคะมหกทับห้าเลขที่สิบหกค่ะ
ดิฉันนางสาวอลิสาไกรมาศค่ะมหกทับห้าเลขที่สามสิบค่ะ และตากล้องของเราค่ะนางสาวศรีสะอาดสุทธโอรันกิจเลขที่ยี่สิบแปดค่ะ วันนี้เนี่ยเราจะมาทำอะไรกันคะคุณแก้ม
เออก็วันนี้นะ เราจะมาให้อาหารสัตว์ที่สวนจตุจักรกัน
ว่าแต่สัตว์ที่เราจะมาถ่ายเนี่ยวันนี้จะมีอะไรบ้างเนี่ยไปชมกันเลย
ไป
อาหารนกและก็ปลาค่ะที่เราซื้อมาจากป้าตรงนี้
ไม่ นี่อาหารนกอันนี้อาหารปลา
อ๋ออันนี้อาหารนก แล้วก็อันนี้
อันนี้อาหารปลา
ใช่ค่ะเราพร้อมค่ะที่จะไปหานกอาหารปลากันค่ะ
ไป
ไปกันเลย เย้
อันนี้นะคะ ความจริงมันคืออาหารคนนะคะแต่ป้าแกบอกว่าอาหารนกเพราะแกอยากจะขายของให้เรา
ไหนกินสิ กินจริงเหรอเนี่ย
ได้เห็นไหม
มันกินแล้วมันกินแล้ว
ให้มันเชื่อใจก่อนว่าเราอ่ะจริงใจกับมัน
มาแล้วมาแล้วมา
มาแล้วมาแล้ว
อ่ะ มาแล้วมาแล้ว
นกพิราบเนี่ยเขาเคยเอาไว้ใช้ในการค้นหาพวกแบบคนที่สูญหายไปในทะเลนะคะ
สงสาร
ไม่ส่งจดหมายเหรอ
สงสารค่ะ ไม่สงสาร พอเวลามันอยู่เนี่ย มันจะอยู่กันเป็นกลุ่มๆค่ะ เพราะว่า
ค่อยๆค่อยๆเอามาใกล้ๆ
ใช่ อาศัยกันแบบพึ่งพาอาศัยกันค่ะ
ไหนอธิบายตอนมันบินสิเป็นยังไง
บินนะคะอ่าไหนบินโชว์หน่อยเร็ว
ไหนแก้มตอนบินบินยังไงนะที่มันบินเป็นรูปสามเหลี่ยมอ่ะ
แบบโอ้โห
นี่นกสีขาว
ขาว ไป
ไม่ใกล้
แล้วเวลามันสร้างรังนะคะ
ๆโอ้มา
มันก็จะพยายามให้ ลูกน้อยของมันเนี่ยเฝ้ารัง เนื่องจากว่า ป้องกันการเกิดอันตรายต่อลูกของมันนั่นเอง
อะไรอย่าให้นกนะคะ
ทำไมบางตัวมันมีตรง
อย่าให้นกนะคะ เลี้ยงปลานะคะ เดี๋ยวเขามาว่าเอานะ เดี๋ยวเราบพอเป่านกหวีดนะจ๊ะ โอเค
อ้าวหลังจากเมื่อกี้นะคะเกิดอะไรขึ้นคะ
เกิดอะไรขึ้น มนุษย์ป้ามาเตือนว่าห้ามให้อาหารนก
เมื่อกี้เราซื้ออะไรมานะ
อาหารนก
จาก
จากป้า มันขายให้กู ก็บอกว่าไม่ให้อาหารนก เอ๊ะแปลกๆนะ
สรุปว่า
โอเคให้อาหารปลา
ต่อไปก็ภารกิจอาหารปลานะคะ
เย
ไปเลยกันเลย่
สรุปคืออันนี้ให้ปลาด้วยใช่ไหม
ได้แล้วมันจะหมดถุงแล้ว มันจะหมดแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้นะคะเราจะให้อาหารปลานะคะเราจะอาหารเสร็จแล้วนะคะ มา
ภารกิจอาหารปลากำลังจะเริ่มขึ้นในบัดนี้
นี่ค่ะอาหารปลาค่ะอาหารปลา
ไหนอะปลา
อาหารปลา
นี่ เป็นขนมปังนะคะไส้เอ่ออะไรก็ไม่รู้
เหมือนไส้แฮมเลย
กินหรือว่ากูอีกไหมมั้ย อ่ะ
เอ้ยลองลองโยนลงไปก่อน
เนี่ยนะ
อ่ะ
มันกินนี้ด้วยเหรอวะลองสิ เอ้ยนั่นไงปลา มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ก่อนนะคะสำหรับ อี พี นี้ค่ะ หรือว่า vlog ที่สองนะคะ ถ้าใครอยากติดตาม vlog แรกนะคะ please subscribe I'm no bio นะคะ แล้วก็เราจะไปล้างมือกันนะคะตอนนี้มือเลอะมากเลย
อยู่ที่บีโอนะคะ
นะคะโอไบโอ
ไบโอ
ค่ะ